เอายิบใส่เลยครับหลวงปู่
หยิบใส่เบ้าเลย
เอายิบใส่เบิดเลยครับ
เดี๋ยวไปถวายที่สารคามครับผม เดี๋ยวผมเอาไปถวายที่สารคามให้ครับผม
กิโลหนึ่งครับ
กิโลหนึ่งครับผม กิโลหนึ่งครับผม
เรื่องนี้ก็เสียดายครับ
อย่าไปเสียดาย ใส่พระให้คนห้อยครับผม เอาไปหลอมให้พระให้คนห้อยครับผม
ทอง1 กิโลนะครับ สาธุ
จับมาด้วยกันเลย
เอา
อีกสักครู่จะเป็นพิธีถวายนะครับ ถวายทองคำนะครับแล้วก็ถวายพระประธาน ถวายศาลานะครับทุกท่านครับ ชาวอำเภอโพนทองนะครับได้รับเกียรติ แล้วก็ได้รับความเมตตาเป็นอย่างสูงนะฮะ คือ ผมต้องขออนุญาตเลยนะครับท่านบอกว่า อาจารย์ลิงไม่ต้องออกชื่อพี่ก็ได้ฉะนั้นแต่ว่าผมต้องกราบขออนุญาตท่านด็อกเตอร์นะครับ ชาวอำเภอเขาวงทุกท่านครับท่านด็อกเตอร์สนธยากล่อมเกลียด ท่านได้สร้างศาลาหลังนี้นะฮะ 3,600,000 กว่าบาท ได้สร้างพระประธานองค์นี้อีก 650,000 บาท ได้ถวายพระพุทธรูปอีก น่าจะเกือบล้านครับแล้วก็ได้ถวายทองคำ2 กิโลเป็นเงินอีก4 ล้านกว่า ฉะนั้นแล้วบุญที่ท่านดร.สนธยาท่านได้ถวายหลวงปู่ศิลาสิริจันโทเนี่ย รวมๆแล้วเกือบ10 ล้านบาททุกท่านขออนุโมทนากับท่านดร.สนธยาด้วยครับสาธุ เราทั้งหลายนะครับทายกทายิกาวัดพระธาตุหมื่นหินก็จะได้ปฏิบัติธรรมนะครับบุญใดอันเกิดขึ้นแก่สถานที่แห่งนี้ ก็ขอให้บุญนั้นส่งสนับสนุนไปยังท่านด็อกเตอร์และบริวารวงวานทั้งหลายด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วนะครับ ก่อนจะประกอบพิธีใด เกล้ากระผมขอกราบอาราธนา หลวงปู่